ครับก็สวัสดีกันยามเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอ นะครับ มีดหลวงพ่อเดิม สองเล่มนะครับ สองสไตล์ นะครับ เรามาดู นะครับ รูปแบบแรกกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดควานช้าง ก็ว่าได้นะครับ มีความยาวนะครับ 19 นิ้วนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ 19 นิ้วนะครับ เป็นมีดยุบกลางนะครับ เป็นมีดยุบกลางตอนปลายนะครับ มันเลยตอนต้นมานะครับ ก็เป็นยุบ กลางนะครับ แล้วก็มียุบกลางตอนปลายนะครับ ถ้าออกจากนี้ไปก็เป็นมีดยุบปลายอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ กลางตอนปลายนะครับ มีความยาวรวมด้ามนะครับ 19 นิ้วนะครับ เรียกว่าสวยงามสมบูรณ์นะครับ เจ้าของเก็บไว้ หิ้งพระนะครับ อย่างเดียวเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยได้จับ ไม่ค่อยได้ถูนะครับ แต่ก็ทิ้งร่องรอยให้เราเห็นนะครับว่า มีดเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ อายุ ก็เกือบเกือบ 90 ปีนะครับ เกือบเกือบ 90 ปีนะครับ ก็มีนะครับ รอยให้เราสังเกตกันนะครับ นี่นะครับ รอยเหี่ยวรอยย่นของไม้อย่างนี้นะครับ 85 ปีขึ้นไปนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ 85 87 ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้ รอยเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับ ย่นๆอย่างนี้นะครับ ถามว่ามีดอายุ 85 ถึง 87 ปีนี้นะครับ ทันยุคหลวงพ่อไหมนะครับ ทันนะครับ หลวงพ่อ นะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของเขาบอกมานะครับ ว่า นะครับ มีดเล่มนี้ได้มาจากนะครับ แถวแถว ทางหนองบัวนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ดูครับลูกศรป้องอ้อยชัดเจนนะครับมีดเก่าเก็บนะครับ เป็นแหม79นะครับแหม79ก็ตรงนี้มี7เส้นนะครับทำมาจากเงินนะครับ มีดยุบกลางตอนปลายหรือว่ายุบกลางนั้นจะถูกวางรูปแบบออกมานะครับ ว่า นะครับแหวนรัด กลั่นมีดตรงนี้นะครับจะต้องเป็นนาคนะครับ จึงเรียกว่ามีดสองกษัตริย์นะครับ นาคเงินนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นแปะตังนะครับ เป็นแปะตังนะครับ ช่วงหลังยุค นะครับสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็ลดต้นทุนการใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับตรงนี้9เส้นนะครับแล้วก็นะครับเส้นที่8นี่นะครับ ที่จุดสังเกตนะครับ ลูกศรป้องอ้อยนี่ก็ยัง ชัดเจนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็9เส้นนะครับ ทำมาจากเครื่องเท่านั้นนะครับ ช่างสมัยเก่านั้นนะครับทำนะครับ ฝีมือปราณีตนะครับให้สังเกตนะครับ อย่างนี้นะครับฝีมือปราณีตนะครับ ดูรอยเชื่อมนะครับ ดูนะครับเส้นแม้ต่างๆนะครับ ความละเอียดอ่อนสวยงามนะครับ นี่นะครับไม่หยาบนะครับ ถ้าดูหยาบๆตานั้นนะครับก็อย่าไปเอานะครับมียุบปลายนะครับ มียุบกลางตอนปลายนะครับ อย่างนี้นะครับถือว่า นะครับ ทำมาจากเครื่องละเอียดอ่อนนะครับ นี่นะครับ ของแท้ดูง่ายนะครับดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้นะครับ ละเอียดอ่อน นะครับ ดูตรงไหนก็ สบายตาอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าดูไปแล้วนะครับ หยาบๆอย่างนี้นะครับ ไม่สบายตานะครับ ถ้าอย่างนั้นเช่าไป เอาไปก็ไม่สบายใจนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับเช่าไปได้ไปก็สบายใจนะครับ เพราะว่า ถูกคัดเลือกมาแล้วนะครับ ถูกคัดเลือกมาแล้วว่านะครับผ่านนะครับทันยุคหลวงพ่อมีความเป็นไปเป็นมานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับ เจ้าของเก็บ นะครับ ไว้บน หิ้งไว้โต๊ะหมู่บูชาอย่างนี้นะครับ วางไว้โต๊ะหมู่บูชานะครับ นี่นะครับ เส้นที่8อย่างนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ อาจจะมีคราบ อะไรสักอย่างนะครับ แต่ก็ สวยครับคงทนอยู่แล้วนะครับ เงินนะครับ ออกแวววาวอย่างนี้นะครับ เงินนะครับทำมาจาก เครื่องนะครับ ฝีมือปราณีตนะครับ ลานเงินลานทองแถวแถวพยุหะนะครับ ทำส่งให้ ทางวัดนะครับ ทางช่างทีมงานของหลวงพ่อนะครับ ที่ทำมีดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ เกือบ90เหมือนกันนะครับ85อะไรอย่างนี้นะครับ86 87ช่วงนี้แหละครับ นะครับ ดูครับทิ้งร่องรอยให้เราสังเกตกันนะครับ ไม้เป็นไม้พยุงนะครับ ไม้เป็นไม้พยุงนะครับ แล้วก็ทันยุคหลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ ด้ามงายาวๆใหญ่ๆอย่างนี้นะครับด้ามงานะครับ ดูงาก็ออกชำอย่างนี้นะครับ มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ เหมือนรากผักชีนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ งาไม่ค่อยได้ถูกใช้นะครับ ไม่ค่อยได้ถูกจับนะครับ งาเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ มีความพิเศษสั่งทำขึ้นมานะครับ ก็ให้นะครับ ช่างร้านเงินร้านทองทำ ที่รัด นะครับ ที่รัด นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ดำมีดนะครับ ดำงานะครับรัดดำงาด้วยนาคและก็เงินนะครับ เนี่ยครับ ที่ว่าทันยุคหลวงพ่อนะครับ เจ้าของสั่งทำขึ้นมาแล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้ใครได้ไปนะครับ ก็สบายใจนะครับ เช่าไปแล้วสบายใจนะครับ ด้ามงาฝักไม้แต่ว่า ตรงรัด ด้ามงานี้นะครับ ทำมาจากนาคนะครับ แล้วก็เงินนะครับ แบบนี้ก็หลายตังค์อยู่นะครับ ไม่ใช่ของถูกๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ เล่มนี้นะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ สวยงามอย่างนี้นะครับ ความยาว19นิ้วนะครับ ความยาว19นิ้วนะครับตรงนี้เป็นเงินนะครับ ตรงนี้เป็นนาคตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ งาก็สวยนะครับ รอยลั่นรอยร้าวนะครับ ดูครับกำ สวยงามเลยนะครับสบายมือเลยนะครับ ชมความงามภายนอกกันแล้วนะครับเราก็มาชมความงามภายในกันนะครับ นี่นะครับมีดจะต้องมีที่ล็อกนิดนึงนี่นะครับ นี่นะครับ ดูครับความสวยงามภายในนะครับ ภายในก็เก่าๆแห้งๆอย่างนี้นะครับแห้งๆงา ไม้นะครับ ไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ สวยครับสมบูรณ์นะครับ แผ่นปิดตรงนี้ก็เป็นเงินนะครับ สวยครับสมบูรณ์มากนะครับมีดเล่มนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเช่าไปแล้วสบายใจนะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับ ถ้ามีดยุบกลางนะครับยุบกลางตอนปลายอย่างนี้นะครับแค่เราเห็นอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าช่างฝีมือนะครับ ช่างท่านนี้ก็คือช่างสอนนะครับที่ทำลายขึ้นมานะครับตีมีดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตอกด้วยมือนะครับชัดเจนอย่างนี้นะครับ ลึกๆอย่างนี้นะครับ ลายเสมาใบโพสวยงามนะครับ ของช่างสอนนี่นะครับ ลายกระดูกงูนะครับ ดูครับในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ ก็ตอกด้วยมือนะครับ การตอกด้วยมือต้องมีเป็นขึ้นๆหยักๆอย่างนี้นะครับ ร่องเลือดเดียวยาวๆอย่างนี้นะครับก็ ครับ ตอกด้วย มือนะครับ ที่สำคัญนะครับมีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของนะครับให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับแล้วก็เอาแผ่น ทองนะครับ ลงแปะไว้บนมีดอย่างนี้นะครับ เหล็กอย่างดีสนิมไม่มีเลยนะครับก็เก็บรักษากันมานะครับ เก็บรักษากันมานะครับนี่นะครับ ลงแผ่นทองนะครับ ถึงได้บอกว่ามีดเล่มนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ทันยุบหลวงพ่อนะครับให้หลวงพ่อ อธิษฐานปลุกเสกมาเรียบร้อยนะครับ สั่งทำขึ้นมานะครับ จากช่างที่มีฝีมือนะครับ ตรงนี้แค่คาบใครนะครับ ถ้าดูแลรักษาดีๆนะครับก็อยู่อย่างนี้นะครับ เอาน้ำมันทาซะหน่อยนะครับนี่นะครับ ในร่องเลือดนะครับ ดูครับ ลายกระหนกดอกไม้สวยงามนะครับ ดูครับ รอยตอกด้วยมืออย่างนี้นะครับ สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เอาไว้ประจำ บ้านนะครับติดบ้านไว้นะครับ มีดเล่มนี้อยู่นะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับ ได้มาจากโต๊ะหมู่บูชาเลยนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ รุ่นพ่อเขานั้นเสียไปแล้วนะครับเหลือแต่รุ่นลูกนะครับ ความสวยงามอย่างนี้นะครับก็ต้องไปบุกมาสู้มานะครับ สวยงามนะครับ ดูครับ การเข้าคลั่งนะครับการเข้ากล่อนมีดนะครับนี่นะครับชิดๆแบบนี้นะครับ เจ้าของเดิมนั้นนะครับทาน้ำมันสวยงามไว้เลยนะครับสนิมไม่มีนะครับ ทาไว้กันสนิมนะครับ นี่นะครับดูครับงาสวยเลยนะครับลั่นลาวเป็นรากผักชีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ งาแพงนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับเห็นท่อนอย่างนี้นะครับ สวยงามแน่นปึ๊กเลยนะครับ เฉพาะใบนี่นะครับ12นิ้วนะครับเฉพาะใบ12นิ้ว ยาวรวมด้ามนะครับ19นิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ยาวเรียวสวยนะครับ ถ้าเป็นคนก็สูงยาว นะครับหุ่นดีอย่างนี้นะครับ เช่าไปแล้วสบายใจอย่างนี้นะครับมีดแบบนี้นะครับ ทันยุบหลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ เรื่องพุทธคุณนั้นนะครับ สบายนะครับ เช่าไปแล้วสบายใจนะครับ ปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆนะครับ เงินนะครับตรงนี้เป็นเงินนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นนาคนะครับ สวยแวววาวนะครับ ปกป้องคุ้มครองนะครับ ภัยต่างๆนะครับ ในด้าน พุทธคุณนะครับ ปกปักรักษา นะครับไม่ให้สิ่งเลวร้ายนะครับเข้ามากล้ำกายในชีวิตและครอบครัวนะครับ นี่นะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจ พวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ อยู่ๆก็เก็บป่วยออดๆแอดๆนะครับ เป็นที่ไม่รู้ตัวนะครับ ไปหาอะไรก็แล้ว ไปทำอะไรทำมาอะไรมาก็แล้วนะครับ เหลืออีกทางเดียวก็คือนะครับ ทำน้ำมนต์ทำพิธีนะครับ ขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำด้วยนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ทำน้ำมนต์นะครับ ให้อาบให้กินนะครับ อย่างนี้นะครับ งานี่ก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอาน้ำลูบๆขอพรรักษานะครับ แต่อย่างนี้ไปฝนไม่ได้นะครับ ธรรมดาเขาจะฝนนะครับ ไปฝนกับหินนะครับ แล้วก็ทำน้ำมนต์ให้อาบให้กินนะครับ แต่อย่างนี้ก็ใช้ลูบเอาได้นะครับ ล้างเอานะครับ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ทั้งงาครับ ทั้งผ่านการทำพิธีปลุกเสกจากหลวงพ่อนะครับ เจ้าของสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ เพื่อประจำตระกูลเลยนะครับ ไว้ปกปักรักษาติดบ้านไว้นะครับ คุ้มครองนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ สิ่งเลวร้ายนะครับ ปรับฮวงซุยในบ้านนะครับ มีไว้ติดบ้านเสริมเพิ่มบารมีนะครับ แต่ถ้าเมื่อก่อนนี้นะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ โอ้ พกมีดนี่นะครับ ถ้าใครมีด้ามงาเดินถือพกติดกับเอวนี่นะครับ น่าเกรงขามนะครับ สมัยก่อนนี่แถวบ้านผมก็มีนะครับ ระดับนักเลงพวกเสือพวกนายฮ้อยอะไรอย่างนี้นะครับ พกอย่างนี้นะครับ ด้ามงาอย่างนี้นะครับ เดินนี่นะครับ ไม่มีใครกล้าหือนะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจเอาไปครอบครองนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้ยาว 19 นิ้วรวมด้ามนะครับ เฉพาะใบ 12 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นมีดยุคกลางตอนปลายนะครับ เราก็มาดูมีดยุบต้นกันนะครับ ยุบต้นๆนะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นจะทำอย่างนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้แบบง่ายๆนะครับ การรัดมีดก็ทำด้วยเหล็กหล่อดำอย่างนี้นะครับ แต่สนิมไม่กินนะครับ มีดก็90กว่าปีนะครับ เกือบ100ปีอย่างนี้นะครับ จนหวายผุไปนะครับ ก็ไปรัดหวายมาใหม่นะครับ นี่นะครับ มีด นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ มีชื่อเสียงกระฉ่อนมาตั้งแต่ยุค นะครับ90กว่าปีเป็น100ปีนี่นะครับ มีด100ปีนะครับ ให้สังเกตที่ไม้นี่นะครับ ที่ฝักนี่นะครับ นี่นะครับ มีรอยช้ำมีรอยใช้งาน มีรอยพกนี่นะครับ จนที่รัดเก่ามันขาดมันผุนะครับ ก็ไปรัดมาใหม่นะครับ รัดหวายมาใหม่นะครับ เพิ่มอายุการใช้งานไปนะครับ ไม่ใช่ว่าหวายผุแล้วก็ทิ้งอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องไปรักษาไว้นะครับ บำรุงไว้นะครับ เพื่อ ไม่ให้สูญหายไปจากวงการนะครับ ของมีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ ดูครับไม้ นะครับ ไม้พยุงนะครับ ขัดออกยิ่งเหลืองยิ่งแดงนะครับ เหมือนของใหม่นะครับ แต่ว่าอายุเขานั้นนะครับ ยาวนานนะครับ ไม้ที่เป็นทนมากนะครับ รอยเก่านะครับเนี่ยรอยหวายเขารัดเก่านะครับ รอยรัดเก่านะครับ แต่นี่มารัดใหม่นะครับ เพิ่ม ประสิทธิภาพนะครับ การใช้งานไปอีก นะครับ แบบนี้อีก100 ปีก็ไม่ผุนะครับ เพราะว่าสมัยนี้ไม่ได้พกพาไปไหนนะครับ มีดเล่มนี้ความยาวอยู่ที่14 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ ยังไม่ใช่ควานช้างนะครับ ถ้าควานช้างเนี่ยต้อง15 16 17 18 19ขึ้นไปนะครับ แต่มีดเล่มนี้แค่14 นิ้วนี่นะครับ เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ราคาก็ไม่สูงทุกคนจับต้องเอื้อมถึงได้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ดูความสวยงามภายนอกแล้วนะครับ เราก็มาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็อย่างนี้นะครับ แห้งเก่าอย่างนี้นะครับ ไม้นะครับ สวยงามนะครับ เรามาดูใบมีดกันนะครับ เนื้อเหล็กนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ขาวๆเหลืองๆนะครับ เหมือนกันนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ผ่านการทำพิธีนะครับทำน้ำมนต์นะครับ ทำน้ำมนต์กินทำน้ำมนต์อาบทำขับไล่พวกผีปีศาจนะครับ คุณไสยมนต์ดำนี่นะครับ รอยที่ทำน้ำมนต์ก็คือสนิมนะครับ เนื่องจากทำน้ำมนต์นั้นนะครับ เอาปลายมีดแกว่งๆเข้าไปแกว่งในน้ำ ที่ในกระแป๋งอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นสนิมขุมอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่า เกิดจากความชื้นน้ำนะครับ แต่ว่ามาขัดออกแล้วนะครับ ก็ ไม่มีสนิมขึ้นมาใหม่นะครับ ทำพิธีขับไล่พวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับนี่นะครับในร่องเลือดดูนะครับ การสร้างถูกกรรมวิธีนะครับ มีดรุ่นเก่านะครับ อาจจะไม่เรียบไม่เสมอเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับดูลายนะครับสวยงามนะครับ คล้ายๆน่องสิงนะครับแต่ว่าเป็นยุคเก่ายุคต้นนะครับ ทำมาจากช่างชาวบ้านนะครับ ที่มีฝีมือในการตีมีดนะครับ ทำขึ้นมาแล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิต ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็เข้มขลังนะครับ ดูครับ การเข้ากลั่นมีดคลั่งมีดนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ใส่คลั่งน้อยนะครับมันก็ไม่ทะลักออกมานะครับ ถ้าใส่คลั่งเยอะนะครับมันก็จะทะลักออกมานะครับ การเข้ากลั่นมีดนะครับ แต่ก็มีความแน่นหนานะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ ดูครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ ตรงโคนมีดนี้นะครับ สนิมจะต้องเป็นสีเดียวกันแบบนี้นะครับ เก่าๆนะครับคราบไคลสนิมแบบนี้นะครับ ชุดเดียวกันนะครับ สีเดียวกันนะครับ ดีนะครับ ลายอย่างนี้สวยงามนะครับ ยุคเก่ายุคโบราณนะครับ นี่นะครับเหล็กก็เหล็กอย่างดีนะครับรักษาดีไม่มีสนิมมาใหม่เลยนะครับ เฉพาะใบนี่นะครับ8นิ้วนะครับ ใบ8นิ้วยาวรวมด้าม14นิ้วนะครับ สวยงามนะครับลายกนกดอกไม้เถาวัลย์ สวยครับ นะครับ นี่นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีด ยุคต้นๆนะครับ สวยงามนะครับ ใครสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาคุยกันนะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ